พยายามกระรอกครับ เมื่อวานพลาด <laughs> เมื่อวานพลาดไปแล้วที่นึงครับ ออกได้นะครับ เอากล้วยหอมไปดักไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวพาพยายามกันครับ ไปครับ ที่ได้จักโตเนาะ วางเป้า ประมาณ ครับ นี่ฮะ นี่ในกรงนี่พี่น้อง <laughs> นั่น เห็นปะ เรียบร้อย กระรอกครับตัวนั้นครับเนี่ยกระรอกนุ่มกระรอกนุ่ม ไอ้ชาวเฮ็ดกงไส้กงเลี้ยงต่อครับ นั่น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  <laughs> เรามาหาแล้วก็ไม่เห็น เออเราก็ว่าตามถี่ขนาดนี้มันออกไปไหนวะวะ เออ นะ
ใส่แอบน้องใส่แอบไว้ มองไม่เห็นตัวเองตาไม่ดีนะ
เออมันอยู่ในกล่องแอบไปนอนอยู่ในกล่อง
ว่าอยู่ว่าเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะ
เป็นกระรอกตัวสีขาวครับ สีขาว สีขาวด้วยได้มาสองตัวครับ อีกตัวหนึ่งสีแดง อีกตัวหนึ่งสีแดงในกล่อง นะครับ เอาจากน้อยว่าเนี่ยได้มาสองตัวครับเศร้านี่ครับได้มาสองตัว กระรอกกระรอกหน่อยได้มาสองตัว พอเราพอดักไว้ครับเอาใส่กล้วยหอมดัก ใส่กล้วยตัวนี้ตัวสีแดงครับ ตัวสีแดง คล้ายๆก็ตัวจนฟูนเลย <laughs> คล้ายๆก็ตัวพังพอนครับตัวนี้คล้ายๆก็พังพอนเลย ลำล่ากันไปครับกระรอกตัวนี้นะครับเด้อนะครับ ตายอยู่หันครับ เมื่อเช้านี้ได้มาสองตัวครับได้มาสองตัว ครับได้มาสองตัวได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟเอาภาพนี่เป็นเป็นภาพหน้าปกพร้อมเลย <laughs> เออนะมันหมานครับเช้านี้ครับ ครับผม สำหรับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับยามผ้ายามกระรอกครับ อี พี สองครับผม นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ